สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW แบ่งปัน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาปิดแอปพลิเคชัน YouTube joox หรือ Spotify ผมเชื่อว่าหลายๆคนรวมกระทั่งตัวผมเองเนี่ยเวลาก่อนนอนนะครับเรามักจะฟังเพลงให้มันขับกล่อมในช่วงก่อนนอน นะแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองหลับแล้วก็ปล่อยให้โทรศัพท์มันทำงานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ลุกขึ้นมาปิด ซึ่งมันคงเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาปิดแอปพลิเคชันพวกนี้เมื่อเราหลับไปแล้วนะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นลุกขึ้นมาเพื่อปิดด้วยตัวเอง วิธีการจะเป็นยังไงนั้นทำตามผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะแนะนำสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone นะครับระบบ iOS เท่านั้นนะครับสำหรับ Android อย่าลืมดูอีกคลิปหนึ่งนะ โอเควิธีการนะครับให้เรามาที่ แอปพลิเคชันนาฬิกาของเราครับ จากนั้นให้มาเลือกที่เมนูนาฬิกานับถอยหลัง จากนั้นเราก็เลือกเลยนะครับเลือกจำนวนเวลาที่เราต้องการ นะอีกหนึ่งชั่วโมง อีกชั่วโมงครึ่งอีกสองชั่วโมง แล้วแต่เราเลยนะครับเลือกเวลาผมจะทำเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูผมจะเลือกที่สิบห้าวินาที เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพ จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้ครับเมื่อหมดเวลา คลิกเข้าไป ตรงเมื่อหมดเวลาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเสียง เสียงต่างๆนะครับซึ่งเป็นเสียงสำหรับการแจ้งเตือนแต่เราจะไม่เลือกครับเราจะมาเลือกที่หยุดเล่น เลือกที่หยุดเล่นแล้วกดคำว่าตั้งครับ เสร็จเรียบร้อยให้เรากดที่เริ่ม จากนั้นก็ไปฟังเพลงดู YouTube เปิด Spotify อะไรของคุณเลยครับ
กันแล้วไปครับ
เป็นไงกันบ้างครับเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ จะสังเกตเห็นนะครับว่า แอปพลิเคชันมันจะหยุดไปเองอัตโนมัตินะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ